เนี่ยตามมัน
โอ้คลินิก
อร่อยมาก ลูกกระเจี๊ยบ
พ่อเอาตะไคร้ไป
ไปไหน
พ่อครับ เอาไปทำกับข้าวไง เท่าไหร่ไม่รู้
กำละสิบบาทค่ะ
เอาตะไคร้ไปครับพ่อ
โอ้โหคนเนี่ยหัวคนในนี้ปล่อยยิบ
ซื้อไปปลูกไหมซื้ออยู่
ปลูกยังไงอะ
พ่ออย่าเพิ่งจ่ายตังค์เดี๋ยวรอที่อ้วนก่อน
เอาไปตั้งให้รากมันออกก่อน
ต้องเอาไปตั้งให้รากออกก่อนนะคะ
นะตั้งแค่น้ำน้อยๆเดี๋ยว
เดี๋ยวพอรากออกแล้วค่อยเอาไปปลูก
เอานี้ไปให้แม่
แล้วรากออกไหมคะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณอ้วนเดี๋ยว นี่คุณได้สองนาทีแล้ว